แต่เคสนี้นะคะ เศรษฐกิจช่วงนี้แย่ไหมคะ ก็เอาเป็นว่าไม่ค่อยดีแล้วกันเนาะแต่ไม่น่าเชื่อนะคะ เธอเนี่ยก็สามารถขายคอนโดได้เป็นอัศจรรย์ อยากรู้ไหมคะขายยังไงอ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะพบกับกัลยาณมิตรอัจจิมาทีฆวาทินค่ะ นี่นี่ฟังฟังซาวก่อนฟังซาวก่อน มีขึ้นซาวแต่อย่าอย่าเพิ่งร้องนะคะ โอเค พอพอนึกเพลงออกไหมคะเป็นเพลงดังเลยนะที่ตอนนี้ครูเกตเพิ่งเอาไป cover นะคะไปใส่หน้ากากเต้นทำ เอ็ม วี ผุยพอดีเลยนะคะจริงๆนี่ถ้าเกิดเรียกชื่อจริงเนี่ยอาจจะไม่คุ้นอ่ะชื่อเล่นพี่อะไรนะคะ
จุ๋มค่ะพี่จุ๋มค่ะ
อ่าพี่จุ๋มนะได้ได้ข่าวมีประวัติคือในการทำบุญอยู่ที่วัดเนี่ยคือ เพลงเนี่ยเราเคยได้ยินเพลงวัดกันใช่ไหมคะเคยได้ยินเพลงไหมคะพูดขึ้นทีละโออย่าอย่าฟังเสียงนะคะอย่าโฟกัสเสียงแต่เอาเนื้อเอาเนื้อหาประมาณนี้แล้วก็มีอีกหลายๆเพลง พี่จุ๋มคือเจ้าของเสียงนั้นค่ะเอาปรบมือให้หน่อยค่ะ อยากฟังเสียงเธอไหมคะ แต่ยังไม่ให้ร้องตอนนี้เดี๋ยวหลังจบเคสก่อนโอ้โห นี่พี่จุ๋มถึงแม้ว่าจะใช้เสียงในการทำบุญใช้เสียงในการทำความดีแต่ก็ยังมีอุปสรรคในชีวิตเนาะ
ใช่ค่ะ
ในเล่าความเครียดหน่อยซิว่าช่วงเดือน อ่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณเดือน
ประมาณเดือนสิงหากันยาปีที่แล้ว
สิงหากันยาปีที่แล้วก็กำลังเป็นโครงการสวดมาจากที่เพิ่งเริ่มสวดใหม่ๆพอดีเลย
ใช่ใช่ค่ะ
และช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างคะหน้าดำคล้ำเครียดเลย
คือตอนนั้นเนี่ยยังคือเราไม่เราไม่รู้ด้วยว่ามีโครงการนี้เราก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ อ๋อแหมเวลาคนที่มีปัญหาอยู่เนาะ
นี่ก็หมด เอ่อมันมัวแต่ไปสนใจกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะก็คือ
ปัญหาพี่เป็นยังไงบ้าง
ตัวตัวเองเนี่ยเปิดโรงเรียนสอนดนตรีค่ะแล้วก็
อืม
มีคอนโด ปล่อยเช่า
อ่าฮะ
แล้วก็มีบ้านที่ปล่อยเช่าซึ่งทั้งทั้งสามหลังเนี่ย
อืม ค่ะ
เอ่อโรงเรียนเนี่ยเราก็คือเราซื้อเป็นของเราเองแต่ว่าซื้อผ่อนนะคะซึ่งซึ่งทั้งสามหลังเนี่ยคือบ้านที่ปล่อยเช่าสองหลังคอนโดกับบ้านเนี่ยถ้ามันมีคนเช่ามันก็โอเคใช่ไหมคะแล้วก็โรงเรียนเนี่ยถ้ามีเด็กนักเรียนเนี่ยก็นี่ช่วงนั้นอ่ะมันกลายเป็นวิกฤตทุกที่ไม่มีใครเช่าแล้วเราก็ต้องผ่อนเราต้องรับ
อืม ค่ะ อืม
ค่าใช้จ่ายเนี่ยสามที่ นักเรียนไม่มีคอนโดไม่มีคนเช่าบ้านก็ไม่มีคนเช่าอ่ะ
อ๋อ โอ้โห
ซึ่งถ้าแบบว่าช่วงเดือนนั้นอ่ะถ้า ถ้า ถ้ามันคือตังเราก็เริ่มจะหมดแล้วอะค่ะคือถ้าเกิดว่ายืดมาอีกสักอีกสักเดือนสองเดือนอะคือเราก็หมดตัวเลยค่ะ
มีมีขาใจ
คือเราก็จะแบบว่าล้มละลายหมดธุรกิจล้มบ้านก็ไม่มีทุกอย่างจะหายหมดเลย
อืม ใครเคยมีชีวิตคล้ายๆแบบนี้ไหมคะ
เออเราก็แบบว่า
อ่า
เครียดมากค่ะทีนี้ก็เลยว่า
เข้าใจเลยค่ะ
ไม่รู้จะทำไงก็บังเอิญว่าเจอผู้ประสานงานก็บอกก็แนะนำว่าให้เปิดบ้านเปิดบ้านกัลยาณมิตรอะค่ะ
อ่าฮะ
ก็มีหลวงพี่ท่านก็ไปเป็นพระอาจารย์นำลูกสวดธรรมจักรแล้วก็
ค่ะ
บอกเราว่า ท่านคือก็เล่าปัญหาให้ท่านฟังแล้วท่านก็ถามมาคำหนึ่งว่าเออเราเกิดมาทำไมอะไร
อื
อะไร
ม
ต้องท่านก็ต้องท่านบอกว่า
เหมือนต้องเทสเรียกสติอีกรอบหนึ่งเลยทีเดียว
เออเรียกสตินะว่าเกิดมาทำไมแล้วแล้วเหมือนกับว่า สาระของชีวิตจริงๆอ่ะมันคืออะไรอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่าเราเราก็ถึงอ่าค่อยๆหาคำตอบเออจริงเนาะสาระมันไม่ใช่ว่าความเครียดตรงที่เราเป็นอยู่ใช่ไหมคะ
ก็เริ่มแบบเหมือนผ่อนคลายเนาะเริ่มคลายกังวลขึ้นนิดนึง
ทีนี้ก็ ค่ะ ก็ได้ ก็ได้ concept ได้การเตือนสติมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใจที่มันสบายเนี่ยทุกอย่างมันจะคลี่คลายใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
นี้ใจจะสบายได้ก็คือมันก็มีหลายๆวิธีคือนั่งสมาธิแล้วก็ตอนนี้ที่อยู่ในเทรนด์เลยก็คือการสวดธรรมจักรใช่ไหมคะ
แต่สำหรับพี่จุ๋มน่าจะนั่งไม่ได้แน่
นั่งไม่ได้
นั่งปุ๊บเอาแล้วเอาตังค์ที่ไหนจ่าย
ใช่
คิดจนเอาขาเชือกขึ้นมาก่ายหน้าผากนั้นหนูเข้าใจเพราะหนูก็เคยเป็น
ใช่ค่ะใช่ ถูกต้อง ค่ะ
อ่าแต่ในที่สุดก็ได้พบกับบทที่เป็นบทมหัศจรรย์คือบท
นี่หลวง ใช่หลวงพี่ก็เลยบอกว่าให้ไปสวดธรรมจักร
อ่า
ทีนี้แล้วก็ ทีนี้ก่อนที่จะสวดก่อนที่จะทำใจสวดได้เนี่ย
ค่ะ
มันก็ยังทำใจไม่ได้หลวงพี่ท่านก็เลยแนะนำว่า
ว่า
ทิ้งไปเลยช่างมันยึดก็ยึดหมดตัวก็หมดตัว
โอ้โห
โอเคก็เลยเริ่มจากจุดนี้ค่ะก็เลยแบบ
คือเหมือน
หมดก็หมดตายก็ตายชีวิตก็แค่นี้เอง
เออในจุดที่แบบตายก็ตายวะอยู่ปากเหวแบบกระโดดกระโดดเออ
ตายก็ตายหมดก็หมดช่างมันชีวิตก็แค่นี้เองก็ไม่มีอะไรก็เหลือเกิดมาก็เกิดมาแต่ตัวใช่ไหมคะ
อืม คือจุดที่เริ่มปล่อยวางแล้ว
ก็ ปล่อยปล่อยวางค่ะปล่อยวางแล้วก็สวดแบบว่า สวดสวดแบบว่าสวดให้เสียงเสียงที่สวดเชื่อมเข้ามาข้างในตัวเลยอะค่ะ
อื
สวดเพื่อให้
ม
เราจะทำเราเราจะทำใจแบบว่าสวดให้เสียงพระอาจารย์เชื่อมเข้ามาในตัวเรา
ค่ะ
อ่าแล้วเราก็จะตั้งใจสวดสวดไปเรื่อยๆซึ่งบางทีมันก็เหนื่อยมันก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราไม่ซีเรียสกับตัวเองนะคะเหนื่อยเราก็หยุดเราก็นั่งทำสมาธิเอานี่พอสวดไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม ก็คือให้เน้นความสบาย
เน้นความสบายและเน้นที่ใจอะค่ะ
นี่ เข้าใจเลยเพราะมีหลายๆคนนะคะบางคนเอวงมีสุตังเอกังสงยองวะวะหน้าย่นแบบตั้งแต่แปดโมงยันสี่ทุ่มหน้าก็ยังแบบสุดท้ายหน้าแกะไม่ออก คือส่วนที่ความเครียด
ค่ะ
นี่ต้องสบายแล้วก็สวยๆแบบพี่จุ๋มใช่ไหม
ค่ะพี่จะไม่จะไม่จะไม่เครียดเลยก็แล้วเราจะไม่ซีเรียสดูว่าต้องกี่รอบต้องอะไรแต่
ไม่จำกัดว่าต้องกี่จบ
แต่จะโฟกัสที่ว่า ระหว่างที่เราสวดใจเราเป็นแบบไหน
อ๋อ
เออเราโฟกัสที่สภาพใจเรามากกว่า
ค่ะ
พอสวดไปเรื่อยๆมันเริ่มสบายใจเริ่มเริ่มรู้สึกมันเริ่มรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆแล้วสบายใจมาก
นี่แค่ฟังพี่หนูก็รู้สึกสบายเออเดี๋ยวขอตัวไปสวดก่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังเดี๋ยวไม่ถึงเดี๋ยวไม่ถึงเสร็จปุ๊บสวดไปประมาณกี่วันคะ
ค่ะ สบายสบาย ค่ะ แล้วก็ สวดมันก็ค่อยดีขึ้นเรื่อยๆพอสวดไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะค่ะ
อ่าฮะ
คือพอมันสบายใจมันก็ไม่อยากลุกไปไหนมันอยากนั่งอยู่ตรงนั้นลมเย็นๆนั่งหน้าเจดีย์เลยอะค่ะ
นั่งนั่งที่ไหนคะ อ่าต้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ด้วยนะคะ
ก็ จะชอบไปช่วงเช้าๆเพราะว่าลมจะสบายๆแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเรา
อื ม
รีแลกซ์มากอะไรเงี้ย
เหมือนอยู่คนเดียวบนโลกเลยทีเดียว
อ่าดีมากเลยค่ะแล้วพอพอสักสองอาทิตย์เนี่ยมันก็คือโอเคเราไม่สนใจอะไรทั้งนั้นพอใจสบายนะมันเหมือนกับโลกมัอีกใบหนึ่งนะคือแบบสภาวะเดียวกันอะ
อืม เกิดอะไรขึ้นคะ อืม ค่ะ
สภาวะคือคอนโดก็ยังขายไม่ได้ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแต่ว่ามันเหมือนโลกมันโลกมันเปลี่ยนไป ต้นไม้ต้นเดียวกันตอนแรกเครียดเครียดมองต้นไม้ต้นนี้พอตอนหลังเฮ้ยทำไมต้นไม้สวยจัง
อืม อืม
มันกลายเป็นว่าช่างมันเถอะอะไรจะเกิดก็เกิดแต่ฉันอยากเป็นแบบเนี้ย
เป็นคนมองโลกบวกขึ้นมากอืม
ฉันอยาก ฉันอยากนั่งอยู่ตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และได้ข่าวว่าสวดแล้ว
พอเสร็จ เสร็จแล้วก็มีไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งที่รู้จักกันก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เราเป็นยังไงอยู่มีปัญหาอะไรเงี้ยเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวแนะนำน้องให้น้องให้น้องคนนึงให้รู้จักน้องคนนี้ก็ทำเรื่องอสังหาแล้วเขาก็เลยมาแนะนำว่า
มี ยังไงคะ อ่า อ๋อ
พี่จุ๋มต้องทำอย่างนี้อย่างนี้พี่จุ๋มต้องติดป้ายอย่างนี้แค่เรื่องการขายทุกอย่างแล้วก็ราคานะพี่จุ๋มปรับเปลี่ยนนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยโอเคทำตามเขาวันรุ่งขึ้นก็ไปทำติดป้ายอะไรตามเขาทุกอย่างเลยปรากฏว่าคอนโดอะค่ะที่ที่ไปเอาเอาโบรชัวร์ไปแจกเลย
เคล็ดลับการขาย อ่าฮะ อืม เสร็จปุ๊บ อืม อ่ะบอกทำเลได้ไหมคะอยู่แถวไหน
ก็ อยู่ที่ศุภาลัยค่ะที่
ที่
พหลโยธิน
ตรงใกล้ๆเซ็นทรัลลาดพร้าว
ใช่ค่ะ
โหทำเลดีมากนะคะ
ทำเลดีด้วย บอกขายมาเป็นปีไม่ได้อืม
เป็นปีก็ยังเช่าไม่ได้ขายไม่ได้มันน่าแปลกนะคะว่าทำเลดีขนาดนั้นทำไมยังขายไม่ได้เอ๊ะขาดบุญหรือเปล่านะพอมาเติมบุญเสร็จปุ๊บ
เช่าไม่ได้ขายไม่ได้ อืม ใช่ ทีนี้ ใช่ ทีนี้พอพอไปบอกไปบอกกับยามเพื่อมอเตอร์ไซค์อะไรบอกบอกทุกคนปรากฏว่ารุ่งขึ้นเอ่อน้องที่เป็นแฟนของยามเนี่ยเขาบอกพี่พี่มีลูกค้าสนใจจะซื้ออะไรก็ได้ได้คุยกับลูกค้าเลยพอได้คุยกับลูกค้าลูกค้าบอกว่าต่อคำเดียวเท่าเท่านี้ได้ไหมอะไรก็ก็อยู่เป็นราคาที่อยู่ในใจแล้วโอเค้ได้
ค่ะ อ๋อ ฮะ ค่ะ ตื ดๆนะคะอ่า
ก็โอเคก็รับปากเข้าไป
อ่ะ
เสร็จปุ๊บยังไม่ยังยังไม่ทันไรเลยตอนบ่ายบ้านอีกหลังที่ยังไม่ท่านที่ไม่มีคนเช่าก็มีคนโทรมาแล้วก็ไปทำสัญญากันวันนั้นวันวันเดียวเองค่ะภายในวันเดียวกันอ่ะ
ฮะ หือ หืม คือในวันเดียวกันคือยามเช้าขายคอนโดได้ยามบ่ายมีคนมาเช่าบ้าน
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอ้อ้าวสา
ก็ สาธุ
ธุ
ก็คือ
สุดยอดมาก
เสร็จสรรพแล้วคือหนึ่งเดือนเนี่ยพี่ก็ได้รับเงินจากค่าขายคอนโดแล้วก็ลูกค้ามาทำสัญญาเช่าเรียบร้อยค่ะ
คือได้เงินครบทั้งสองที่เลยโอ้
ใช่ คือสวดธรรมจักรหนึ่งเดือน
ขนลุกอีกรอบ
เดือนตุลา
ส่วนมาจากหนึ่งเดือนก็คือเดือนตุลานี่ขายได้เป็นอัศจรรย์เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห
อืม
อันนี้รวยอัศจรรย์ไปแล้วและได้ข่าวเคสของพี่จุ๋มนะคะเป็นเรื่องของธรรมะด้วย
ค่ะ
ธรรมะภายในหลายๆคนสงสัยพระธรรมกายอยู่จริงไหมเอ๊ะที่บอกว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยเออมันมีอยู่จริงเปล่าในพระไตรปิฎกอะไรหลายๆคนยังบอกยังนั่งมืดตื้อมืดมิดกันอยู่เลยแต่สำหรับพี่จุ๋มนั่งแล้วเกิดอะไรขึ้น
อืม เอางี้ค่ะคือคือพี่โฟกัสที่ใจเป็นหลักนะคะพี่จะไม่ได้โฟกัสว่าอันนี้คือการเห็นอันนี้คืออะไรคือเราไม่รู้แต่เราสัมผัสด้วยความรู้สึกของเราเอง
อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะสัมผัสด้วยความรู้สึกถึงเวลาที่การเข้ากลางหรืออะไรเงี้ยค่ะเราจะสัมผัสได้ตรงนั้นนะคะแล้วก็มีแบบว่าเข้ากลางก็แบบปึ๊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 บขึ้นมาคือเราก็ไม่รู้หรอกเราก็ไม่อยากจะพูดว่านี่องค์พระหรืออะไรแต่เรารู้สึกได้ว่ามันดีจังเลยอะไรเงี้ย
อืม ไม่รู้ว่าคืออะไร อืมมีเหมือนมีความสุขผุดออกขึ้นมา
ใช่ไหมคะ มันก็คือ ค่ะ
อืม
ค่ะคือตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกหลายๆคนว่าจริงๆแบบคนอื่นพูด ตรงนั้นตรงนี้เราก็ไม่เราก็ไม่เชื่อหรอกใครจะบอกว่าอันนั้นดีอันนี้ดีเราไม่รู้แต่ว่า
ค่ะ
เรารู้แต่ว่าถ้าเราทำแล้วมันได้ผลลัพธ์มันเห็นผลลัพธ์กับตัวค่ะอย่างเรื่องขายคอนโดอย่างเรื่องความรู้สึกที่เราได้จริงๆอ่ะ
อืม ค่ะ คือเหมือน
อ่า
ผลปฏิบัติธรรมเราก้าวหน้าขึ้น
มันมีผลลัพธ์ค่ะ
มีผลลัพธ์จริงก็คือเราสัมผัสได้ว่าวิชาธรรมกายมีอยู่จริงอยู่ที่ศูนย์กลางกายของเรา
ผลลัพธ์ ค่ะ ใช่
อ่าเพราะด้วยอานุภาพสวดธรรมจักรโอ้ยขนลุกอีกแล้ว
ใช่ ค่ะ
<laughs> ปลื้มจริงจังเลยนะคะอ่ะตามสัญญานะคะในช่วงท้ายนี้พี่จุ๋มก็มีเพลงมาฝากด้วยใช่ไหมคะเพลงว่าอะไรคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ปันความสุขค่ะ
ปันความสุขคุณคุ้นชื่อไหมคะถ้าไม่คุ้นชื่องั้นมารับฟังกันเลยดีกว่านะคะขอเสียงปรบมือให้พี่จุ๋มด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใจดวงหนึ่ง มีได้เพียง แค่ความคิดเดียวมีสุขมีทุกข์ มีหัวเราะหรือร้องไห้ อยากจะให้ใจ เราเป็นอย่างไร ก็ทำใจของเรา ให้เป็นอย่างนั้นเอง ในใจฉัน มีพระแก้วใส ไม่มีสุขใด จะมาเปรียบปาน เป็นสุขในอายตนะนิพพาน ฉันเบิกบานสราญหัวใจ ไม่มีอะไรใหม่ ต้องแสวงหาอีกแล้วเพราะใจ ของฉัน มีพระแก้วใส หลับตาทีไร หยุดใจนิ่งเอาไว้องค์พระแก้วใสใหญ่ขึ้นทุกทุกที องค์พระแก้วใสใหญ่ขึ้นทุกทุกที ผุดขึ้นทีละองค์ ต่อกันเป็นสายล้วนพระธรรมกาย ขยายเป็นตัวฉัน มีสุขสดชื่นอยู่ทุกคืนวันฉันขอแบ่งปันความสุขให้ทุกทุกคน ผุดขึ้นทีละองค์ ต่อกันเป็นสายล้วนพระธรรมกาย ขยายเป็นตัวฉัน มีสุขสดชื่นอยู่ทุกคืนวันฉันขอแบ่งปันความสุขให้ ทุกทุกคน ฉันขอแบ่งปันความสุขให้ทุกทุกคน
ขอบคุณมากค่ะ โอ้ย โอ้อัศจรรย์สิ่งที่อัศจรรย์ยิ่งนักฉันได้เจอแล้ว ใครที่ได้เข้าโครงการธรรมทายาทหญิงนะคะเพลงนี้จะเป็นเพลงที่เปิดทุกครั้งก่อนระฆังขึ้นคือเอาละผุดและเอาผุดแล้วเราต้องรีบวิ่งและเราก็จะติดหูมากกับเพลงนี้ซึ่งทุกๆคนรู้จักกันอยู่แล้วนะคะโอ้โหรับบุญมานานหรือยังคะพี่จุ๋มสำหรับบุญนักร้องนี้
โอ้ตั้งแต่ปีประมาณสามแปดสามเก้าได้ค่ะ
โอ้โหสาธุ
ค่ะช่วงที่สร้างธรรมกายเจดีย์ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ฝากฝังซิงเกิลอีกนิดนึงนะคะมีบทเพลงอะไรอยากให้ติดตามต่ออีกบ้าง
ตอนนี้ที่ล่าสุดที่ออกมาก็เป็นเพลงที่ที่เปิดเพลงแรก
สามสวีชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงงานสร้างบุญบารมีค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปติดตามได้ที่ไหน
แต่ว่า เป็นน่าจะเป็น YouTube ค่ะของครูแก่นนะจริงๆพูดภาษาอีสานไม่ได้แต่ว่าร้องตามออเดอร์
อ่า โหนี่ว่าบัวได้นะคะเนี่ยโอ้โหคือคือว่าของขนาดเด้อเลย
<laughs> ร้องตามออเดอร์ไป เดี๋ยวให้พระอาจารย์เปิดให้ฟังก็ได้ค่ะ
อ่าก็เดี๋ยวไว้ในช่วงท้ายแล้วกันนะคะไงก็ขอเสียงปรบมือให้กับพี่จุ๋มอีกครั้งหนึ่งดังๆเลยค่ะ
<laughs> ค่ะได้ ขอบคุณค่ะ โอ้โห